วิธีการปรับค่า set point นะครับ หรือการปรับตั้งค่าอุณหภูมินะครับ อ่ามันจะมีปุ่มล็อกตัวนี้นะครับ ก็คือกดปุ่มซ้ายกับปุ่มขวา บวกหรือลบตัวนี้นะครับ พร้อมกัน มันจะขึ้นคำว่า เอส พี กด ปุ่ม สวิตช์เซตหนึ่งครั้ง นะครับ เป็นลบสิบแปดแล้ว สมมติเราต้องการเป็นลบยี่สิบ เราก็กดปุ่มเพิ่มได้เลยนะครับ แบบนี้นะครับ เสร็จแล้วก็กดเซตค้างไว้ เราเช็คอีกรอบหนึ่งนะครับ กดเซต กดปุ่มสวิตช์เซตนะครับ อ่าเป็นลบยี่สิบแล้วครับ ตอนนี้ผมจะแก้เป็นลบสิบแปดเหมือนเดิม ลบสิบแปดแล้วนะครับ